จะเริ่มแล้วต่อจากนี้เลยนะคะ ต่อจากนี้เลยใครที่อยู่ทางด้านนอกนะคะ รับบัตรเข้างานฟรี แล้วเข้ามาในงานมาจับจองที่นั่ง ด้านหน้ายังว่างนะคะ ด้านหน้ายังว่าง ให้ขยับเข้ามาใกล้ๆกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะไม่ได้ที่ข้างหน้า ไม่ได้ใกล้ชิดกับศิลปินที่ชอบเนี่ย เดี๋ยวจะงอนกันเอานะคะ ก่อนจะเริ่มคอนเสิร์ตสนุกๆของเราค่ะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีค่ะ เงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียน ร้อนตังก็ยังชัยโย ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าจุฬาเฮิร์บ สวยจบครบทุกสภาพผิวต้องจุฬาเฮิร์บบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรายำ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 รสนี้ที่ติดใจ รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟิน กล้าที่จะไป กล้าที่จะเป็น กล้าที่จะฟิน All New Mitsubishi Triton ดอกบัวคู่ผู้นำนวัตกรรมจากธรรมชาติ M150 ซิ่งเกินร้อยทุกงานกับ M110 บาท ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ เอาล่ะ แม่แม่ๆมารอดูใครกันคะ รอดูใครนะคะ พร้อมจะเจอน้องไรอันหรือยังคะ หนูอยากได้ดังกว่านี้ พร้อมจะเจอน้องไรอันหรือยังคะ สุดเสียงกันไปเลย ถ้าอย่างนั้นขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องไรอัน
ผ่อนต่ำสุดๆ ไม่หัก ไม่ค้ำ ไม่ต้องผ่อน 2 เดือนแรก ไม่บังคับซื้อประกัน แถมฟรีทุกสัญญา เงินชัยโย ติดต่อสาขาทั่วประเทศ 027777333 กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว
อากาศร้อน แต่หน้าพร้อม สู้แดดด้วยดีดีครีมแตงโมจุฬาเฮิร์บกันแดดหน้าดูเนียนใสไม่เป็นคราบ
และช่วยคุมมันด้วยเซรั่มขิงดำจุฬาเฮิร์บมั่นใจช่วยลดสาเหตุการเกิดสิว
หน้าร้อน หน้าพร้อม ต้องจุฬาเฮิร์บ
ท้องร้องก็ต้องห้ามใจ
ใหม่ plus plus ต้มยำกุ้งแซ่บเส้นโฮลวีตทอดด้วยน้ำมันรำข้าว หอม เครื่องต้มยำอีกคุณจะแซ่บนี้ plus plus ก็ได้ลองเลย plus plus
ออกจากกรอบเดิมๆ ใช้ชีวิตฟินแบบไร้ขีดจำกัด ยามาฮ่าฟินใหม่ รับประกัน 5 ปีแบบไม่จำกัดระยะทาง ถึง 31 ธันวาคมนี้
ปฏิวัติทุกความท้าทาย All New Mitsubishi Triton Athlete
หนึ่งเต็มที่กับทุกเรื่อง ไม่ว่าจะหน้ากล้อง หรือหลังกล้อง เต็มที่แบบนี้หนึ่งดื่มรังนกดอกบัวคู่ ที่ให้เนื้อรังนกเยอะเต็มคำ อร่อยกลมกลมดอกบัวคู่ รังนกไทยยอดนิยมอันดับหนึ่งในประเทศจีน รังนกดอกบัวคู่
ซิ่งเกินร้อยกับM110 บาท พร้อม ซิ่ง โคตรซิ่ง โคตรวิ่ง ซิ่งเกินร้อยกับ M110 บาท มาซิ่งไปด้วยกันแค่10 บาท
อภิมหาความบันเทิงที่ทุกคนรอคอย มหกรรมคอนเสิร์ต Workpoint on Tour ชโย ม่วน จอย ร่อยแรงร่วมสนับสนุนความมันโดย เงินชโย สินเชื่อจำนำทะเบียนร้อนต่างก็ยังชโย ผลิตครบทุกสภาพผิวต้องจุฬาเฮิร์บบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ติดใจ รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟิน กล้าที่จะไป กล้าที่จะเป็น กล้าที่ธรรมชาติ M150 ซิ่งเกินร้อยทุกงานกับ M110 บาท
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ